หรือจะใช่ ชาวเน็ตบอกเจอกระโปรงสีขาวของแตงโมแล้วพร้อมเปิดคลิปยืนยัน อีกหนึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญในคดีของแตงโมที่ทุกคนตามหากันมาตั้งแต่เกิดเรื่อง ก็คือกระโปรงสีขาวที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ แต่กลับหายไปในตอนเจอร่าง โดยที่ผ่านมาหลายคนพยายามหากระโปรงสีขาวของแตงโม และหนึ่งในนั้นก็คือสสเต้มงคลกิจ ที่นำทีมค้นหาทุกซอกทุกมุม และละแวกจุดเกิดเหตุ เนื่องจากคาดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี เช่นอาจจะมี ดี เอ็น เอ ของแตงโม หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องติดอยู่ แต่ก็ยังหาไม่พบ และต่อมาแม่แตงโมเผยอีกมุมว่า มันอยู่ที่ตอนที่เคลื่อนศพของแตงโมขึ้นท้ายสปีดโบ๊ทลำเล็ก แต่ขาของแตงโมไม่ได้มีผ้าคลุม ตนเห็นมีเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูหนึ่งคน สวมใส่ชุดสีทหาร เขี่ยกระโปรงชิ้นนี้ขึ้นมา เห็นชัดเจน ทำไมถึงไม่เห็นกัน แล้วมันก็หายไป อาจจะมีคนเก็บไปก็ได้ คงต้องไปตามเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญู อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ออกมายืนยันในเวลาต่อมา หลังจากที่แม่แตงโมได้ให้สัมภาษณ์ไว้ โดยบอกว่าไม่ได้มีใครเก็บไปแน่นอน ซึ่งไทยเอกพันธ์หนึ่งในทีมกู้ภัยในวันนั้น เป็นคนเอาตัวเองเป็นประกัน งานนี้สังคมเลยพุ่งเป้าไปที่ตำรวจว่าเป็นคนเก็บไปหรือไม่ เพราะมีเหตุการณ์สั่งย้ายที่ชันสูตรศพแบบกะทันหันในวันนั้นด้วย ต่อมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แถลงความคืบหน้าคดีแตงโม พร้อมกับตอบคำถามสื่อมวลชน เรื่องผ้ากระโปรงสีขาวของแตงโมที่หายไปจากที่เกิดเหตุ ตอนนี้ยังไม่พบ แม้จะช่วยตามหาก็ยังไม่พบ และในทางการสอบสวนเราเชื่อว่าหายไปในขณะตกน้ำ เมื่อถามว่ามีความจำเป็นไหมกับเรื่องผ้าสีขาว ทางตำรวจคิดว่าเรามีพยานหลักฐานอย่างอื่นเยอะพอ และล่าสุดในโลกโซเชียลก็มีการพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้ง เพราะมีชาวเน็ตคนหนึ่งไปขุดคลิป ในวันที่ตำรวจงมหาหลักฐานในคดี โดยในวันนั้นเจอถุงแก้วและขวดไวน์ แต่ชาวเน็ตรายนี้สังเกตเหมือนจะมีคนหนึ่งใช้ไม้เขี่ยบางสิ่งขึ้นมา ลักษณะคล้ายผ้าพลิ้วๆ แต่ความคมชัดน้อยเกินไป จึงไม่สามารถมองได้อย่างชัดเจน ว่าใช่กระโปรงสีขาวของแตงโมหรือไม่ แต่เมื่อย้อนกลับเหตุการณ์ในวันนั้น ไทยเอกพันธ์ออกมาเผยว่า อยู่ๆตำรวจก็สั่งยกเลิกทีมของตัวเองในการงมหาหลักฐาน ทั้งที่เตรียมพร้อมแล้ว ซึ่งก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าเพราะอะไร รวมถึงเหตุการณ์ในคลิปนี้เหมือนคำพูดของแม่แตงโมที่บอกเอาไว้ว่า ตนมองเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูคนหนึ่งใส่ชุดสีทหาร เขี่ยกระโปรงขึ้นมา งานนี้ก็คงต้องรอความชัดเจนกันต่อไป